ซูเปอร์เอก Channel สวัสดีครับ ในคลิปนี้มี trick เล็กๆนะครับ มาแนะนำกันนะครับ วันนี้มาแนะนำเรื่องการต่อ WiFi ของ Sony Android TV นะครับ ไปเริ่มทำกันเลยครับผม ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับผม Enter เข้าไปเลยพอ Enter เข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะเจอชื่อ WiFi ของเรานะครับ เราก็เปิดหาชื่อ WiFi ของเรา หลังจากเจอเสร็จปั๊บนะครับ ก็กด Enter ลงไปนะครับ พอกด Enter เข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะให้เราใส่ password หรือรหัสผ่านเข้าไปนะครับ ใส่ให้ครบถูกต้องนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตัวลูกศร Enter เข้าไปเลยครับผม พอ Enter เข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับผม โอเค อีกขั้นตอนหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ เพื่อเพื่อยืนยันว่าอินเทอร์เน็ตเราใช้งานได้หรือไม่นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ เราไปที่วันที่นะครับ ไปตั้งวันที่ก่อนนะครับ แล้วก็นี้เปิดปิดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เป็นวันที่ปัจจุบันของเรานะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเรามา test ดูครับว่าอินเทอร์เน็ตเราใช้ได้ไหมนะครับ ลองเปิด YouTube ดูครับผม เปิด YouTube ถ้าเกิดเล่นได้ก็แสดงว่าอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน เรียบร้อยครับผม ก็ขอบคุณครับวิธีง่ายๆ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ